สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ปู่หนานมาแล้วนะครับเนาะ ก็สวัสดีนะครับ ในวันแห่งความรักนะครับเนาะ หลายๆ ตี้ก็ยังคงจะเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์กั๋นอยู่นะครับเนาะ ซึ่งวันนี้ก็เป๋นวันตี้ 14 นะครับเนาะ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับ ตี้ฮู้ๆ กั๋นอยู่นะครับ เป๋นวันแห่งความรักนะครับเนาะ ครับ แล้วใผฮู้หรือบ่ครับว่าวันแห่งความรักมาจากไหนนะครับ ความหมายของวันแห่งความรักตี้มาตี้ไปเป๋นอย่างใดนะครับ วันนี้ปู่หนานจะพอจะมีข้อมูลนะครับ ย่อๆ มาเล่าสู่กั๋นฟังนะครับเนาะ ลองฟังผ่อนะครับเนาะ ผิดพลาดประก๋านใดก็ต้องขออภัยตวยนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อปู่หนานตวยนะครับ ครับ กำว่าวันวาเลนไทน์นั่นนะครับ <coughs> กำว่าวันวาเลนไทน์นั่นนะครับ มาจากไหน มาจากวันต๋ายของนักบวชคริสเตียนท่านนึ่งนะครับ ซึ่งจื้อว่าเซนต์วาเลนไทน์นะครับเนาะ เซนต์วาเลนไทน์เองนะครับ ซึ่งเป๋นนักบวชนักบุญนะครับเนาะ ตี้จื้อว่าเซนต์วาเลนไทน์นะครับ นักบุญวาเลนไทน์นี่นะครับเนาะ ในช่วงนั้นสมัยนั้นสมัยกรุงโรมนะครับ สมัยกรุงโรม สมัยเหมือนเฮาหันในหนังนะครับเนาะ สมัยกรุงโรมนะครับ ในช่วงศตวรรษตี้ 3 นะครับ ช่วงนั้นสถานการณ์ทางก๋านเมืองก๋านทหารนะครับ ก็ซึ่งจะมีข้าศึกมารุกรานหยังนะครับเนาะ ทางกษัตริย์หรือจักรพรรดิของเปิ้นเนี่ยนะครับเนาะ ในสมัยนั้นนะครับ ก็ได้สั่งห้ามนะครับ ว่าผู้จายห้ามแต่งงานเตื้อนะครับ ตี้ยังบ่ได้แต่งงานเนี่ยห้ามแต่งงาน เพราะว่าต้องก๋านผู้จายเนี่ยไปเป๋นทหารไปจ้วยรบนะครับ ข้าศึกนะครับ รอหื้อสถานการณ์ก๋านเมืองเข้าตี้เข้าตางแล้วก็จะหื้อกลับมาแต่งงานอี้นะครับเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มีนะครับ ได้มีจายหญิงกู้นึ่งนะครับ จายหญิงกู้นึ่งตี้ฮักกั๋นนะครับเนาะ ก็อยากแต่งงานนะครับ ในช่วงนั้นก็กษัตริย์เปิ้นห้ามแล้วนะครับเนาะ ก็ได้เดินทางมาขอนะครับ มาขอนักบุญนะครับ นักบวชนะครับ มาขอเซนต์วาเลนไทน์นะครับ ช่วยประกอบพิธีนะครับ ช่วยทำพิธีแต่งงานหื้อในโบสถ์นะครับเนาะ เซนต์วาเลนไทน์ก็ซึ่งเป๋นคนจิตใจ๋ตี้ด้วยความเป๋นนักบุญนะครับเนาะ ด้วยความเป๋นนักบุญ เป๋นนักบวชแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ได้แอบ ได้ลักเยียะ ได้ทำพิธีนะครับ ได้เข้าพิธีแต่งงานหื้อกู้บ่าวสาวกู้นึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเนาะ ทางกษัตริย์ทางนี้เปิ้นฮู้ข่าวนะครับ ก็ได้จับนักบุญนี้ไปนะครับเนาะ นักบุญเซนต์วาเลนไทน์ไปนะครับ ประหารชีวิตนะครับ ในวันตี้ 14 กุมภาพันธ์นะครับ คริสต์ศักราช 269 นะครับ เมื่อ 1000 กว่าปี๋นะครับ ในสมัยนั้นนะครับเนาะ วันตี้ 14 กุมภาพันธ์ ค.ศ.
269 นะครับ ซึ่งเป๋นวันประหารชีวิตนักบวชหรือนักบุญเซนต์วาเลนไทน์นะครับ ตั้งแต่หั้นมาวันตี้ 14 กุมภาพันธ์นะครับเนาะ ก็เลยก๋ายเป๋นวันแห่งความรักนะครับเนาะ เพราะว่านักบวชเนี่ยได้เสียสละนะครับ ชีวิตหื้อกับคู่บ่าวสาวคู่นึ่งนะครับ ซึ่งมีความฮักกั๋นอย่างมากนะครับ ในสมัยนั้นนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็ได้ก๋ายเป๋นวันแห่งความฮัก เริ่มแพร่หลายนะครับ เริ่มแพร่หลายไปในยุโรปไปอย่างเรื่อยๆ นะครับเนาะ ในช่วงยุคก๋างนะครับนะ ยุโรปยุคก๋างนะครับ แล้วก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลกนะครับนะ แล้วในช่วงตี้มาทางอังกฤษมาอย่างนี้ก็จะเริ่มมีก๋านแจกการ์ดนะครับ ส่งหื้อกั๋น มอบหื้อกั๋น แทนความฮัก เป๋นช่อกุหลาบ ดอกไม้ และขนมต่างๆ นะครับ หลังจากนั้นก็เลยแพร่หลายออกไปทั่วโลกนะครับ จ๋นมาเถิงทุกวันนี้นะครับเนาะ นี่ก็คือตี้มาตี้ไปนะครับ ของวันวาเลนไทน์มาจากไหนนะครับ แล้วก็มาจากจื้อของนักบวชนะครับ คริสเตียนท่านนึ่งนะครับเนาะ ตี้จื้อว่าเซนต์วาเลนไทน์นะครับ หรือว่านักบุญวาเลนไทน์นั่นเองนะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยตวยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อปู่หนานตวย เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อๆ ไป สวัสดีครับ